ท่านผู้ชมคะคลิปนี้พี่ปูขอโชว์ฝีมือลูกชายขึ้นต้นคลิปเลยนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่เขาอยากจะกินและเขาก็คิดของเขาเองนะคะพี่ปูก็ ทำตามที่เขาบอกนะคะแล้วก็เป็นลูกมือเขาซะมากกว่านะคะวันนี้และแถมฝีมือพี่ปูออกมาห่วยห่วยนะคะไม่เชื่อลองไปดูท้ายคลิปสิคะเทียบกับของเขาต้นคลิปนะคะต่างกันเยอะแยะเลยค่ะ ตูดกระทะไม่น่าดูแต่ดูข้างในนะคะดูความกรอบนะคะความกรอบนะคะเกี๊ยวพี่ปูวันนี้สุดยอดแล้วนะคะ อุ้ยเขามีโชว์ของเขาด้วยนะคะ แสงไม่ได้แต่ได้ใจนะคะ สุดยอดนะคะสุดยอด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ นี่คือกะหล่ำปีที่พี่ปูล้างทำความสะอาดแล้วนะคะแล้วพี่ปูก็มาสับๆให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ พี่ปูก็เตรียมวัตถุดิบแบบง่ายๆเสร็จแล้วนะคะเรามาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะอันนี้คือแป้งทอดกรอบนะคะมีอะไรก็หยิบมาทำค่ะเอาแบบง่ายๆส่วนอันนี้นะคะเป็นพริกไทยป่นนะคะก็ไม่ใช่ยี่ห้อนี้แล้วพี่ปูทำเองนะคะเอาขวดเข้ามาใช้เท่ๆไปนะคะเพราะมันโรยง่ายดีส่วนในนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะคะว่ามีเห็ดหอมต้นหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้ก็กะหล่ำปีสับนะคะที่สับไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเวลาห่อเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นหมูบดนะคะหมูบดสำเร็จรูปนะคะเพราะฉะนั้นปรุงรสมาแล้วเห็นไหมพี่ปูเอาใจคนทำกับข้าวไม่เป็นถึงขนาดใช้หมูสำเร็จรูปเลยเพราะฉะนั้นมันจะง่ายนะคะเวลาทำนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะห้ามหนีไปไหนนะคะวัตถุดิบมันจะค่อยๆงอกออกมานะคะ พี่ปูก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันไว้นะคะเดี๋ยวลูกชายตื่นพร้อมรับประทานนะคะใส่ทุกอย่างที่พี่ปูเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะใครไม่ชอบอะไรเขี่ยออกไปค่ะอย่าใส่นะคะเพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกันนะคะสามารถเขี่ยออกไปได้นะคะนี่คือสิ่งที่พี่ปูชอบพี่ปูก็ใส่ของพี่ปูลงไป ง่ายไหมคะหมูบดสำเร็จแล้วก็เติมพริกไทยลงไปหน่อยนะคะ อยากได้กลิ่นอายของความเป็นจีนนิดพี่ปูก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเรียบร้อยโรงเรียนไทยของพี่ปูแล้วนะคะ ปูมีแป้งเกี๊ยวยี่ห้อนี้นะคะพี่ปูซื้อมาจากแมคโครค่ะพี่ปูเป็นลูกค้าประจำเขานะคะเดี๋ยวพี่ปูก็จะทำง่ายๆนะคะนี่นะคะพี่ปูใช้แบบง่ายๆเลยนะคะอุปกรณ์สำเร็จรูปนะคะที่ห่อเกี๊ยวนะคะท่านผู้ชมนะคะพี่ปูก็ใส่ไปในอุปกรณ์สำเร็จรูปนี่นะคะแล้วก็มีแปรงนะคะที่ชุบน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้ขอบเกี๊ยวของพี่ปูเนี่ยนะคะติดกันนะคะ แล้วท่านผู้ชมก็ อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะหนีบไม่ได้มันจะปิ้นค่ะ ดูเด้เขาก็ช่างสร้างความสะดวกสบายให้พวกเราดีจริงๆเลยนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็มาแอบดูลูกชายพี่ปูทำนะคะเขาไม่ยอมห่อสำเร็จรูปนะคะเขาอยากจะห่ออยากจะเล่นนะคะอยากจะเล่นนะคะมาดูซิว่าเขาเล่นออกมาสวยงามไหมเอ่ย ดูการห่อเกี๊ยวของลูกพี่ปูก่อนนะคะว่าฝีมือเหนือพี่ปูใช่ไหมเพราะว่าพี่ปูก็ขี้เกียจวันนี้จริงๆไม่อยากจะถ่ายคลิปเลยดูสิให้ดูอะไรที่มันแบบง่ายๆนะคะ นี่ดูการจับจีบของเขาซะก่อนไม่ธรรมดานะคะลูกไม้นะคะลูกไม้หล่นไกลต้นค่ะ พ่อแม่ไม่ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกทำนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นการหัดทำด้วยมือนะคะลูกพี่ปูก็ลองทำดูนะคะจริงๆแล้วแต่สะดวกพี่ปูว่าห่อมือก็ไวนะแต่ว่าห่อด้วย อุปกรณ์สำเร็จรูปมันก็สะดวกรูปร่างก็สวยนะคะ ใครอยากสนุกแบบไหนก็ตามใจนะคะพี่ปูใช้อุปกรณ์สำเร็จรูปมันก็ง่ายดีนะ นี่นะคะท่านผู้ชมแป้งในถ้วยนะคะของพี่ปูเป็นแป้งทอดกรอบนะคะพี่ปูก็ละลายนะคะให้เจือจางหน่อยนะคะเราไม่ได้ต้องการแป้งที่หนานะคะเราต้องการเทใส่ลงไปเพื่อให้เกี๊ยวของเราจับตัวกันนะคะ
วางเกี๊ยวลงไปจัดเรียงให้ได้ตามสวยให้สวยงามใช่ไหม
นี่ไงลูกสั่ง
ทีนี้เรา
วางเกี๊ยวลงไปนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ ลูกสั่งนะคะ เราไม่ทำดีไหมคะเราให้ลูกทำดีกว่านะคะ
ลงไปเลย
เอาแล้วนะคะพี่ปูให้ลูกชายจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะจุดไฟนะคะเขาว่าไงพี่ปูว่าตามเขาเลยนะคะเห็นไหมคะว่าไม่จำเป็นต้องถึงมือพี่ปูค่ะลูกชายพี่ปูก็จะ ดำเนินการให้เห็นไหมคะว่าพี่ปูทำง่ายๆนะคะแหมเด็กวัยรุ่นก็ทำได้นะคะไม่ต้องแก่อย่างพี่ปูแล้วนะคะ พี่ปูก็จะครอบไปเลยนะคะปิดไปเลยนะคะรอเขาสุกนะคะในระหว่างนี้ควบคุมไฟให้ดีนะคะ เราเบาลงมานะคะเพราะว่าถ้าเราแรงเกินไปเนี่ยนะคะ เกี๊ยวข้างในของท่านผู้ชมจะไม่สุกค่ะ ใช้ไฟประมาณ กลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูก็เลยบอกว่าแป้งเนี่ยนะคะ ควรใช้น้ำเยอะหน่อย คือถ้าท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจถ้าน้ำใสเกินไปนะคะเขาแห้งเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะกรอบนะคะ มันก็จะทำให้ตัวเกี๊ยวของเราสุกด้วย
ต้มได้คือตอนทอดอ่ะไม่ได้ทอดเพื่อสุกแล้วมันต้องสุกตอนเนี้ยสุกตอนต้มตอนทอดอะเพื่อให้กรอบเฉย
ท่านผู้ชมคะพี่ปูก็ใช้น้ำมันงานะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ1ช้อนนะคะท่านผู้ชมจะใช้น้ำมัน ธรรมดาก็ได้นะคะ เวลาทอดมันจะกรอบดีนะแต่พี่ปูอยากได้ความหอมพี่ปูก็เลยใส่น้ำมันงานะคะ หลังจากเร่งแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันงาไป1ช้อนนะคะรอเขากรอบพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะ เพราะว่าเกี๊ยวพี่ปูสุกแล้วค่ะก็จะง่ายๆเลยนะคะพี่ปูจะคว่ำกระทะลงบนจานนะคะ พี่ปูก็ ทำได้สภาพแค่นี้นะคะ หลังจากคว่ำกระทะลงมาในจานแล้วนะคะท่านผู้ชม รูปทรงเป็นเรื่องที่อยู่กับความสามารถนะคะ <laughs> บางภาพอาจจะออกมาสวยงามนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ปูทำได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะชิมให้ดูเลยว่าเกี๊ยวซ่าของพี่ปูรสเด็ดขนาดไหนนะคะ คงจะต้องปิดคลิปกันจริงๆแล้วว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อร่อยธรรมะ ใครไม่เคยลองบอกได้เลยนะคะ ต้องลองค่ะ ต้องลองนะคะ งานนี้นะคะ
อู้อันนี้ก็สวย
โอ้โหฝีมือลูกชายนะคะ ฝีมือลูกชายนะคะ ตูดกระทะไม่น่าดูแต่ดูข้างในนะคะ อุ้ยเขามีโชว์ของเขาด้วยนะคะ แสงไม่ได้แต่ได้ใจนะคะ สุดยอดนะคะ สุดยอด
โทรศัพท์พี่หนุ่มจะซูมไหม
เป็นไงคะเป็นไงคะรสชาติถามหน่อยเป็นไงคะ
อร่อยร้อน
พูดไม่ได้เลยนะคะ อ้าวนี่เดี๋ยวถามคนนี้เลยนะ
ร้อนนะอุ้ยระวัง ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเรื่องกินปากพองก็สู้นะคะ
ติดไฟแล้วเพดานปากเลยนะไฟข้างแล้ว
ไม่ถ้วยเดียว ถ้วยเดียวใส่
เรามาเล่นเพจกัน
เป็นไงคะคุณน้า
ตายตายตายนะ
พูดไม่ได้อร่อยอร่อย